บ่ไหวแล้ว บ่เว้ามาโดนแล้ว บ่ปากมาโดนแล้ว ฮอดยามที่สิเว้าแล้ว เหลืออดมาโดน เป็นจั่งใดเอา อดทนมาโดนคัก บอกหลายเทื่อแล้วพร้อม บอกบักหลายเทื่อ เว้าบักหลายเทื่อ บ่มีหยังเลย เว้าไปหลายเทื่อก็ส่ำเก่า บอกแล้วว่าจักเที่ยวแล้ว บักหุ่งนี่อย่าตำเผ็ด มันเผ็ด มาเบิ่งแหน่ มีแต่บักพริกแห้งพี่น้อง เออ เผ็ด บอกหลายเทื่อแล้วพร้อม โอ้ เผ็ดคัก อดมาโดนแล้ว ใส่มันกันนะครับ ผู้ไทยเนี่ย เออ เออ อดทนมาโดนคัก หามึงเนี่ย เผ็ดคัก เออ